กินทุกมื้อเลยบางคนถามว่า เจ้าได้กินเส้นของตำมี่บ่ ก็กินตั่วพี่น้องตั้งแต่เฮ็ด เปิดช่องมากินคลิปมาหลายปีละก็กินคือเก่าพี่น้องนี่ อืม พี่น้องว่าผักอิหยังนี่อืมเขาเจ้าบอกว่า มันคือผักสะระแหน่ ผมว่ามันออกกลิ่นทั้งแบบโหระพาสะระแหน่กะเพราพุ่นแม่นบ่พี่น้อง เคยกินจักเทื่อแต่มันก็หอมพี่น้อง มาเด้อพี่น้องครับมากิน ขนมจีนน้ำยาพี่น้อง เครื่องจุกๆเลยครับ โอ้ สุดยอดครับมาแล้วพี่น้องมามามาเครื่องจุกๆเลยครับ อืด นี่พี่น้องตามด้วยกากหมูโบราณพริกกิบิดพี่น้องนี่ นี่โรยเลยโรยเลยครับโรยเลย อ่ะปิดไว้สักก่อนพี่น้อง โอ้ยจะแซ่บครับ มาครับพี่น้องมาแซ่บๆกันครับผมพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง อืม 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 ครับ แล้วเส้น เส้นตำหมี่คือเก่าพี่น้อง กินทุกมื้อเลยบางคนถามว่า เจ้าได้กินเส้นของตำหมี่บ่ ก็กินตั่วพี่น้องตั้งแต่เฮ็ด เปิดช่องมากินคลิปมาหลายปีละก็กินคือเก่าพี่น้องนี่ อืม ครับ อืม ครับ ครับ พี่น้องว่าผักอิหยังนี่อืม เขาเจ้าบอกว่า มันคือผักสะระแหน่ ผมว่ามันออกกลิ่นทั้งแบบโหระพาสะระแหน่กะเพราเพิ่นแม่นบ่พี่น้อง บางคนก็บอกว่าสะระแหน่ไทยเพิ่นว่า ผมก็บ่รู้ว่าสะสะระแหน่หยังผมผมก็บ่เคยกินเนาะพี่น้องเนาะ เคยกินจักเทื่อแต่มันก็หอมพี่น้อง อืม มันคือสะระแหน่อยู่ กินเข้าไปมันรู้สึกว่าเย็นๆ อ๋อคือแล้ว บางคนก็เรียกว่า ใบเปอร์มินต์ เปเปอร์มินต์พี่น้อง ต้นหอม ไปตลาดเขาเจ้าให้ผมมัดหนึ่ง มัดทั่วไปมัดใหญ่ๆนะยี่สิบห้าบาท อืม แซ่บพี่น้อง มันเย็นดีผักหอม ลืมกินแรดิช โอ้ ปรุงมาเผ็ดๆแซ่บๆพี่น้อง เข้ากันแฮง มากินนำกันเลยครับเด้อพี่น้อง ครับ <laughs> อืมครับ แซ่บเลยพี่น้อง นั่งอยู่นี่นี่คู่มื้อเลยพี่น้อง ใต้ฮ่มคูน ปลูกไว้หน้าบ้าน ก็จะว่ามันค้ำมันคูณเด้อพี่น้อง กินแบบนี้กินผู้เดียวสะใจเลยพี่น้อง มันเบียร์ให้กระลูกอยู่ <laughs> น้องเบียร์เพิ่นบ่ค่อยกินข้าวเช้าดอกพี่น้อง อันนี้คือข้าวเช้าเด้อพี่น้องเนี่ย ประมาณสิบโมงพี่น้อง ว้า เบิดแล้วตัวนี้ อืม ครับ เอาพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาขนมจีนน้ำยาเครื่องแน่นๆ จุกๆ ถาดใหญ่ๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้องเนาะ กราบขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง มาเข้ามาซัพพอร์ตครอบครัวผมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ